ปั้นให้เป็นก้อนทุกคนเป็นแบบนี้ตรงกลางจะตุงๆสวยๆแบบนี้ค่ะ แต่แอนยังถือว่าห่อไม่สวยนะคะห่อมันนะคะ ของความแบบว่าอ่อนเบาของการบิดตัวแป้งนะคะ ของตัวแผ่นนะ ประมาณนั้นใช้แผ่นเกี๊ยวธรรมดาเลยจีนนะคะ เป็นรูปเงินนะคะเวลาห่อมันจะสวย ตรงกลางมันจะตุงตุงกลมกลมมันจะสวยทุกคนแอนจะปั้นก่อนนะคะทอดกรอบทุกคนเอามาชุบได้เลย เอามาชุบได้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เพื่อแป้งของเราจะได้ทรงตัวนะคะ เวลาทอดก็จะเป็นลีนนะคะ เป็นรูปเงินนะคะเวลาห่อมันจะสวย ตรงกลางมันจะตุงตุงกลมกลมมันจะสวยทุกคนแอนจะปั้นก่อนนะคะ เอาไข่ไปแต้มแผ่นเลยค่ะ พับให้เป็นสามเหลี่ยมทุกคน พับให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็โน้มสองข้าง ซ้ายใช้ไข่ดีที่สุด ใช้ไข่ดีกว่าน้ำเปล่านะคะ ทุกคนอย่าใช้น้ำเปล่านะ เพราะว่าน้ำเปล่าเวลามันโดนแป้งแล้วจะทำให้แป้งย้วยมือคนนะคะ ต้องเอามือผสมนะ ใส่ถุงมือนะคะ ใช้ไม้พายก็ได้ แต่ว่าชีสจะมีความหนึบมากๆ จะมีแบบติดกันลุงลาอัดนะคะ การผสมก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่าชีสจะมีความมาหนึบหนึบจะมีความเหนียวนะคะ ใส่ถุงมือทุกคน ถ้าต้องเอามือเหรียญจีนอยู่แบบนั้นเลยเหรียญจีนก็ความหมายดีทุกคน เวลาทำอาหารออกมาก็คือหน้าตาดีมาก หน้าตาเป็นประมาณนั้น แอนไม่ได้คนปราณีตนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นบางคนเขาจะห่อได้ เราอยากจะให้ชีสมันมีความหอม มีความอร่อยทุกคนใช้ไฟปานกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไฟปานกลาง แล้วก็หอมของชีสแล้วก็อร่อยของตัวปูอัดนะคะ ตัวปูอัดแอนใช้แบบบดอย่างหยาบนะคะ บดหยาบ ตัวปูเวลาที่เรายังไม่ทอดอ่ะแป้งจะเละแล้วก็ติดกัน แต่ถ้าชุบไข่นี่คือไข่จะไม่ทำให้แป้งแบบ ไม่สวยนะคะ ไม่สวย นิดนึงทุกทีนะคะ เป็นรูปเงินนะคะเวลาห่อมันจะสวย ตรงกลางมันจะตุงตุงกลมกลมมันจะสวยทุกคนแอนจะปั้นก่อนนะคะ อร่อยทุกคนหอมมาก หอมปูอัดหอมเกี๊ยวหอมเวลาห่อมันจะเป็นรูปเหรียญนะคะ เป็นรูปเงินของคนจีนมือปราณีตทุกคนแอนเป็นคนที่ไม่เรียบร้อยนะคะ ไม่ได้มือปราณีตขนาดนั้น แต่ว่าทำด้วยความรวดเร็วทุกคน ปั้นให้เป็นก้อนทุกคนเป็นแบบนี้ตรงกลางจะตุงๆสวยๆแบบนี้ค่ะ แต่แอนยังถือว่าห่อไม่สวยนะคะห่อทำให้แป้งย้วยทุกคน ก็มีบ้างที่มือเราเปื้อนที่ไปโดนแผ่นไข่ แต่ว่าเรามี แป้งผงนะคะ เป็นแป้ง ใบโหระพาก็อร่อย เป็นผักกาดแก้วก็อร่อยค่ะ อยู่ให้มีความสุขนะคะ สร้างงานสร้างอาชีพวันนี้ bye bye ค่ะทอดให้เป็นสีน้ำตาลเข้มเลย สีน้ำตาลเข้มเลย แป้งก็จะกรอบนะคะ ความกรอบของแป้ง ไม่สวยแต่รสชาติอร่อยทุกคน เวลาเอาไปทอดประมาณนี้เลย ทอดกรอบนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะ เพราะว่าเกี๊ยวสุกง่าย ก็มี กระเทียมผงนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เพราะว่าแอนจะปั้นทุกคน ไข่เอาไว้ชุบแป้งนะคะ ทุกคนแอนจะปั้นสวยกว่านี้ ตรงกลางจะเป็นกลมๆปั้นๆจะเป็นแบบตุงๆขึ้นมาทุกคนจะสวยกว่านี้นะคะ แอนไม่ได้มืออาชีพ ไม่ได้มากๆนะคะ ใช้มือผสมเลย เสร็จแล้วก็ ปั้นให้เป็นก้อนทุกคนเป็นแบบนี้ตรงกลางจะตุงๆสวยๆแบบนี้ค่ะ แต่แอนยังถือว่าห่อไม่สวยนะคะห่อมังมากๆนะคะ ใช้มือผสมเลย เสร็จแล้วก็ครีมชีสนะคะ อันนี้ผสมง่ายมากทุกคน มีครีมชีสแล้วก็มีปูอัด แล้วก็มีเกลือสีน้ำชมพู มีพริกไทยแล้วก็มันง่ายนะคะ มันง่ายทำแรกๆอาจจะแตกนะคะทำแรกๆแผ่นอาจจะแตก เดี๋ยวทำไปเดี๋ยวก็ชินทุกคนจะรู้มือรู้ระยะรู้ประมาณนะคะ ของความแบบว่าอ่อนเบาของการบิดตัวแป้งนะคะ ของตัวแผ่นนะ ประมาณนั้นใช้แผ่นเกี๊ยวธรรมดาเลยก็มี กระเทียมผงนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เพราะว่าแอนจะปั้นทุกคน ไข่เอาไว้ชุบแป้งนะคะ ทุกคนแอนจะปั้นแบ่งปันนะคะ ใครจะชมเพลินๆก็ได้เลย คลิปยาวนิดนึงนะคะ คลิปยาวนิดนึง ชมกันเพลินๆค่ะ ปูอ่ะมันง่ายนะคะ มันง่ายทำแรกๆอาจจะแตกนะคะทำแรกๆแผ่นอาจจะแตก เดี๋ยวทำไปเดี๋ยวก็ชินทุกคนจะรู้มือรู้ระยะรู้ประมาณทอดกรอบทุกคนเอามาชุบได้เลย เอามาชุบได้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เพื่อแป้งของเราจะได้ทรงตัวนะคะ เวลาทอดก็จะเป็นหลัดห่อเกี๊ยวนะคะ ทุกคน ทอดแล้วหน้าตาเป็นประมาณนี้ ทานกับผักก็อร่อยทุกคน แตงกวาก็อร่อยนะคะนี่ทุกคนห่อเสร็จแล้วเป็นประมาณนี้นะคะครับครีมชีสมือปราณีตทุกคนแอนเป็นคนที่ไม่เรียบร้อยนะคะ ไม่ได้มือปราณีตขนาดนั้น แต่ว่าทำด้วยความรวดเร็วทุกคน ทุกคนแผ่นเกี๊ยวบ้านเราเลยนะคะ แผ่นเกี๊ยวนี้ก็ทำได้หลายเมนูทุกคนทำได้หลายเมนูมากๆจะเป็นประมาณนี้ไม่สวยแต่รสชาติอร่อยทุกคน เวลาเอาไปทอดประมาณนี้เลย ทอดกรอบนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะ เพราะว่าเกี๊ยวสุกง่าย ครีมชีสนะคะ อันนี้ผสมง่ายมากทุกคน มีครีมชีสแล้วก็มีปูอัด แล้วก็มีเกลือสีน้ำชมพู มีพริกไทยแล้วก็เอาไข่ไปแต้มแผ่นเลยค่ะ พับให้เป็นสามเหลี่ยมทุกคน พับให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็โน้มสองข้าง ซ้ายเหรียญจีนอยู่แบบนั้นเลยเหรียญจีนก็ความหมายดีทุกคน เวลาครีมชีสนะคะ อันนี้ผสมง่ายมากทุกคน มีครีมชีสแล้วก็มีปูอัด แล้วก็มีเกลือสีน้ำชมพู มีพริกไทยแล้วก็ใบโหระพาก็อร่อย เป็นผักกาดแก้วก็อร่อยค่ะ อยู่ให้มีความสุขนะคะ สร้างงานสร้างอาชีพวันนี้ bye bye ค่ะ ทุกคนห่อเสร็จแล้วเป็นประมาณนี้นะคะครับครีมชีสเราอยากจะให้ชีสมันมีความหอม มีความอร่อยทุกคนใช้ไฟปานกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไฟปานกลางมือคนนะคะ ต้องเอามือผสมนะ ใส่ถุงมือนะคะ ใช้ไม้พายก็ได้ แต่ว่าชีสจะมีความหนึบมากๆ จะมีแบบติดกันลุงลัง เอาไข่ไปแต้มแผ่นเลยค่ะ พับให้เป็นสามเหลี่ยมทุกคน พับให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็โน้มสองข้าง ซ้ายปั้นให้เป็นก้อนทุกคนเป็นแบบนี้ตรงกลางจะตุงๆสวยๆแบบนี้ค่ะ แต่แอนยังถือว่าห่อไม่สวยนะคะห่อแบ่งปันนะคะ ใครจะชมเพลินๆก็ได้เลย คลิปยาวนิดนึงนะคะ คลิปยาวนิดนึง ชมกันเพลินๆค่ะปูมือคนนะคะ ต้องเอามือผสมนะ ใส่ถุงมือนะคะ ใช้ไม้พายก็ได้ แต่ว่าชีสจะมีความหนึบมากๆ จะมีแบบติดกันลุงลังอร่อยทุกคนหอมมาก หอมปูอัดหอมเกี๊ยวหอมมาทำอาหารออกมาก็คือหน้าตาดีมากหน้าตาเป็นประมาณนั้น แอนไม่ได้คนปราณีตนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นบางคนเขาจะห่อได้ทอดให้เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยสีน้ำตาลเข้มเลย แป้งก็จะกรอบนะคะ ความกรอบของแป้งทุกคนแผ่นเกี๊ยวบ้านเราเลยนะคะ แผ่นเกี๊ยวนี้ก็ทำได้หลายเมนูทุกคนทำได้หลายเมนูมากๆจะเป็นประมาณนี้แล้วก็หอมของชีสแล้วก็อร่อยของตัวปูอัดนะคะ ตัวปูอัดแอนใช้แบบบดอย่างหยาบนะคะบดหยาบตัวเกี๊ยวค่ะสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะ มีอยู่3คลิปทุกคน ก็เป็นคลิปปอเปี๊ยะแล้วก็เป็นคลิปเกี๊ยวค่ะ สร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะ มีอยู่ 3 คลิปทุกคน ก็เป็นคลิปปอเปี๊ยะแล้วก็เป็นคลิปปูอัดนะคะ การผสมก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่าชีสจะมีความมาหนึบหนึบจะมีความเหนียวนะคะ ใส่ถุงมือทุกคน ถ้าต้องเอามือ นิ้วมือมันเปื้อนไข่นะคะ นิ้วมือจะเปื้อนไข่จะทำให้แผ่นเราย้วยทำให้แผ่นเราเสียทรงนะคะ แล้วก็จะอม สวัสดีค่ะ แอนนี่พาชิวชีวิตในอเมริกา วันนี้เมนูแครบครีมชีสนะคะ ปูอัดห่อทอดให้เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยสีน้ำตาลเข้มเลย แป้งก็จะกรอบนะคะ ความกรอบของแป้งใช้ไข่ดีที่สุด ใช้ไข่ดีกว่าน้ำเปล่านะคะ ทุกคนอย่าใช้น้ำเปล่านะ เพราะว่าน้ำเปล่าเวลามันโดนแป้งแล้วจะทำให้แป้งย้วย ใช้ไข่ดีที่สุด ใช้ไข่ดีกว่าน้ำเปล่านะคะ ทุกคนอย่าใช้น้ำเปล่านะ เพราะว่าน้ำเปล่าเวลามันโดนแป้งแล้วจะทำให้แป้งย้วย อร่อยทุกคนหอมมาก หอมปูอัดหอมเกี๊ยวหอมเกี๊ยวค่ะสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะ มีอยู่ 3